ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าความร่ำรวยนั้นมันมาจากไหนนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยู่ในหัวเนี่ยอยากรวยหมดแหละ
ผัดแห้ง
ถูกไหม
ก้อน
แต่ไม่รู้ว่ารวยยังไง
ข้าวผัด
เราจะประสบความสำเร็จ เราจะร่ำรวยเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องมีรายได้ที่สูงขึ้นใช่ไหม ถูกไหม ทีนี้การที่เราจะรวยมาก มีเงินมาก เราจำเป็นจะต้อง
นี้
สามารถขายได้เยอะ ขายได้มาก ถูกไหม
ข้าว
ถ้าเราขายได้เยอะ
แล้วก็
ขายได้มาก เรามีเงินมาก เท่ากับรวยจริงไม่จริง ถูกปะทีนี้มาดูวัตถุดิบก่อนหน้านี้ คุณขายแรง มันไม่แปลกหรอกที่มันไม่ได้ร่ำรวย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแรงคุณมีจำกัด เพราะฉะนั้นการขายแรง
กระเฉดกุ้ง
การทำงานหรือว่าการรับจ้างจบ
มีกระเฉด
พอเลี้ยงชีวิต
และ
แต่สร้างชีวิตไม่ได้
กระเพาะ
ทีนี้
กระเพาะปลาผัดแห้ง
ความร่ำรวยมันคือการขายได้มาก
อันนี้คือ
เพื่อที่จะมีรายได้มาก และเราจะขายได้มาก
แล้วก็
ได้อย่างไร การที่เราจะขายได้เยอะ โปรดจำไว้ เราจำเป็นจะต้องมีระบบช่วยขาย เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนไหน ขายด้วยตัวเองแล้วร่ำรวย ไม่มี เพราะฉะนั้นจะรวยหรือไม่รวย จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จะมีเงินมากหรือไม่มีเงินมาก อยู่ที่ระบบ
ซอยไก่
ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพง่ายๆ มีใครกล้าไปขายกล้วยแข่งกับเซเว่นไหมต่อให้มึงเป็นเซลล์ที่เก่ง ไอ้ริว มึงก็จะไม่สามารถขายกล้วยได้มากเท่ากับเซเว่น เพราะว่าเขามี 15,000 สาขา ขายสาขาละ10ก็ 150,000 ลูกต่อวัน มึงจะขายยังไง เท่าเขา เห็นภาพยังว่าคุณไม่สามารถที่จะไปขายกล้วยแข่งกับเซเว่น เพราะเซเว่นมีหลายสาขา เพราะฉะนั้นการขายเก่งไม่ได้แปลว่าจะรวย แต่คุณมีระบบช่วยขายไหม เพราะฉะนั้นเซเว่นขายอะไรก็รวย เพราะว่าอะไร ก็กูมีระบบ กูมีสาขา
ปลากระพง
กูจะขายอะไรก็ได้ แล้วทีนี้ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่รวย ก็ทำงานอยู่คนเดียวมึงจะรวยจากอะไร ตื่นไปทำงานอยู่คนเดียวงกงกงกขายแรงอยู่คนเดียว มันไม่แปลกหรอกที่มันจะมีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วก็
ระบบเท่านั้นที่จะสร้างเศรษฐี ระบบเท่านั้นที่จะทำให้ขายได้ปริมาณที่มาก ไม่ได้อยู่ที่สินค้า
นี่กิมจิ
สินค้ากล้วยไม่ได้เป็นสินค้าที่เลิศเลอ perfect หรอก แต่ขายวันหนึ่ง150,000 ลูก เป็นเพราะว่าเรามีระบบที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยให้มองหาระบบ ระบบที่จะทำให้คุณสามารถขายของได้มากพอ ไม่ใช่ขยันทำงานตื่นไปทำงานนู่นนี่นั่น แล้วหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น จากการได้ค่าแรงเพิ่มเติม300ไม่มีวัน